สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
14:10 น.อรุณีถามบิ๊กตู่ออกหมายเรียกเด็กที่ชุมนุมเป็นการปกป้องสิทธิเด็กหรือซัดรัฐบาลชุดนี้ทำภาคีพิธีสารเลือกรับของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กถอยหลัง 14:22 น.กิตติรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหาข้อมูลงบประมาณจ่ายบำเหน็จบำนาญของรัฐบาลบิ๊กตู่ยังไม่มีใครคิดจะลดเงินบำเหน็จบำนาญของข้าราชการขออย่ากุข่าวมั่ว 14:43 น.นักวิชาการชื่อดังรองศาสตราจารย์ดร.วีรชัยพุทธวงศ์ตั้งคำถามปมรัฐจับยาล็อตใหญ่แต่กลายเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟต ล่าสุด 14:51 น.กระทรวงพาณิชย์คุมเข้มจำหน่ายน้ำมันปาล์มขวดหลังจากวัตถุดิบราคาพุ่งขณะห้างขายเต็มเพดาน42 บาท
สถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup